สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีโอกาสที่จะได้ตัวดาบิดรายาผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้นี่ตัวเขากับทางด้านฮอสเปอร์จะสามารถตกลงรายละเอียดส่วนตัวกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องการอยากจะได้ผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแทนที่ของทางด้านดาบิดเดเคอาและดาบิดรายาผู้รักษาประตูของทางด้านเบรนท์ฟอร์ด ก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะดึงเข้ามาร่วมทัพ เมื่อวานนี้นะครับมีรายงานข่าวว่าสเปอร์สามารถที่จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางด้านดาบิดรายาได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟาบริซิโอโรมาโนออกมาคอนเฟิร์มครับตอนนี้กำลังรอคอยว่าจะสามารถสรุปกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดได้หรือเปล่า เบรนท์ฟอร์ดต้องการอยากจะได้ค่าตัวของผู้รักษาประตูมือหนึ่งของพวกเขาคนนี้อยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งสเปอร์ไม่พร้อมครับที่จะจ่ายตรงนั้น เพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงสามารถที่จะ hijack ได้ครับเดอะเทเลกราฟครับรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวดาบิดรายามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งคาดว่าจะเข้ากับสไตล์การเล่นของทางด้านเอริกเทนฮาก งานนี้เราต้องจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะสามารถไปคว่ำทางด้านทางด้านฮอสเปอร์ได้หรือเปล่าครับไปปาดสเปอร์แล้วก็ดึงดาบิดรายาเข้าสู่ทีมได้ไหม ดาบิดรายานี่ย้ายจากแบล็กเบิร์นมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดในปี สองพันสิบเก้า นะครับด้วยราคาที่ถูกมากๆครับ สาม ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับลงสนามให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เกม อัปเดตทางด้านเมสันเมาท์นะครับต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนี่สอง สองข่าวเลยนะนะครับข่าวแรกเลยก็คือว่าลิเวอร์พูลทีมซึ่งเคยมีข่าวว่าต้องการอยากได้ตัวเมสันเมาท์นี่ยอมแพ้ไปแล้วนะครับไม่ต้องการที่จะได้ทางด้านเมสันเมาท์ไปแหมได้แม็กอลิสเตอร์ไปยังไม่พออีกยังจะมาเอาเมสันเมาท์อีกแต่ตอนนี้พวกเขายกธงขาวแล้วนะครับไม่เอาเมสันเมาท์แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวนั่นเองนะครับจริงๆแล้วก็เราเป็นตัวเต็งอยู่ทีมเดียวมาก่อนหน้านี้แหละแหมก่อนก็มีแค่ลิเวอร์พูลครับเข้ามาแย่ๆเล็กๆน้อยๆตามรายงานข่าวนะครับของทางด้านเบนจาคอบ ซี บี เอส Sport ครับบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะซื้อเมสันเมาท์ด้วยราคาไม่เกิน หกสิบ ล้านปอนด์ครับแมนยูยื่นคำขาดแล้วนะในขณะที่เชลซีนี่ต้องการอยากจะได้ค่าตัวนักเตะคนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืออยากจะได้นะครับสำหรับทางด้านเมสันเมาท์แต่มองว่าราคาที่เชลซีตั้งไว้เนี่ยมันสูงมากจนเกินไป แมนยูนี่มั่นใจครับว่ายังไงเมสันเมาท์ก็ไม่มีทางครับที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่เลยสัญญาอยู่กับเชลซีอีกแค่หนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีต้องรับข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไม่มีข้อสงสัยครับ เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของแมนยูอย่างไม่ต้องสงสัยครับ แต่ว่า หกสิบ ล้านปอนด์ครับ นั่นคือ limit ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะจ่ายให้กับเชลซี แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับแอนดี้โคก็บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังทำข้อผิดพลาดในการที่จะไปดึงเมสันเมาท์ เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการอยากจะได้นักเตะแบบเมสันเมาท์เข้าสู่ทีมไหมเมสันเมาท์จะทำให้พวกเขาทำผลงานได้ดีขึ้นหรือเปล่า คุณจะต้องได้นักเตะที่มันถูกต้องแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาไม่ได้พยายามที่จะซื้อนักเตะแบบนี้ ถ้าหากคุณต้องการที่จะลดช่องว่างกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คุณไม่สามารถจะซื้อนักเตะแบบนี้เข้าสู่ทีมได้นักเตะที่ไม่สามารถจะพัฒนาทีมของคุณได้ สำหรับเมาท์แล้วขนาดในทีมเชลซีเขายังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยแล้วคุณคิดว่าเขาจะสามารถพัฒนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างนั้นเหรอ นี่อดีโคก็ออกมาเตือนแมนยูนะครับ ดิมาซิโอนะครับนักข่าวชื่อดังสายอิตาเลียนนี่บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีโอกาสที่ได้ตัวฮอยลุนมากๆครับแมนยูดีมีการส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มการเล่นของเขามาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับเอเจนต์ของเขานี่ก็สนิทชิดเชื้อกับคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในที่นี้หมายถึงเอริกเทนฮากนะครับเขาแค่ไม่ออกชื่อแค่นั้นเอง เป็นนักเตะอายุน้อยนะครับแต่ว่าเป็นนักเตะระดับท็อปครับอันนี้อยู่ใน list ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนยูต้องการจะได้นักเตะเด็กๆที่มีพรสวรรค์ครับแล้วก็ฮอยลุนนี่แหละครับเป็น first name ใน shortlist ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับตัวนักเตะเองก็อยากจะย้ายมาอยู่กับแมนยูแต่ว่าระวังนิดนึงเชลซีก็ติดต่อไปที่เอเจนต์ของทางด้านฮอยลุนด้วยเหมือนกันนะครับต้องระวังดีๆนะสำหรับเชลซีครับโปเชติโน่เนี่ย แต่อย่างไรก็ตามนะครับแฟนปีศาจแดงมีข่าวดีครับเมื่อมีรายงานข่าวว่ามาคัสแรดฟอร์ดครับไปกดไลค์หน้าอินสตาแกรมนะครับของทางด้านฮอยลุนเป็นการส่งสัญญาณแล้วนะครับว่ามาคัสแรดฟอร์ดนี่ก็ติดตามความเคลื่อนไหวของฮอยลุนอย่างต่อเนื่องครับฮอยลุนนี่ก็ไปเขียนขอบคุณแฟนบอลนะครับของแอตแลนตาครับทุกๆคนนะครับที่อยู่ในสโมสรครับ เป็นการขอบคุณปกตินะครับไม่ได้เป็นการล่ำลาอะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับแต่ว่ามาคัสแรดฟอร์ดเข้าไปกดไลค์มันก็เลยส่งสัญญาณนะครับว่าเอ้ยงั้นแสดงว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเช็คบิลฮอยลุนได้นะครับในซัมเมอร์นี้ค่าตัวนี่หกสิบล้านยูโรนะครับที่ทางด้านแอตแลนตาต้องการครับ แถมทางด้านตุ๊โต้แอตแลนตานี่ยังบอกนะครับว่าสโมสรแอตแลนตานี่ตอนนี้พวกเขาเตรียมนักเตะคนใหม่เข้ามาแทนที่ของฮอยลุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะเดนมาร์กครับแหมชื่นชอบนักเตะเดนมาร์กมากๆนะครับ กุสตาฟ อิกซักเซนครับนี่เป็นนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีครับหลายๆทีมให้ความสนใจนะครับอาร์เซนอลนาโปลีและก็เอซีมิลานก็เตรียมทางหนีทีไล่ไว้แล้วนะครับในกรณีที่ว่าฮอยลุนย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยสักทีนะครับ เมื่อมีรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีงบประมาณในการซื้อนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวใหม่ในซัมเมอร์นี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เคสของแฮร์รี่เคนเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เลย โอ้โหอะไรเราก็ไอ้คุยกันมาสักตั้งนานนะครับ ทั้งแฮร์รี่เคนทั้งวิกเตอร์โอซิมเฮนอย่างเงี้ย โอ้โห นี่ก็ระดับ หนึ่งร้อย ล้านทั้งนั้นเลย แต่ว่านี่ล่าสุดดีระบุออกมาแล้วนะครับ จากทางด้าน Daily Mail ครับ บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีเงินงบประมาณในการซื้อนักเตะหมายเลขเก้าคนใหม่ในซัมเมอร์นี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเอง แล้วมันจะไปซื้อ สอง นักเตะ ดังกล่าวได้ยังไงเล่าไม่น่านะครับ ตอนนี้เราก็เลยมีข่าวอย่างหนักกับทางด้านฮอยลุนครับ เอาอย่างนี้มัวนี่ก็น่าจะหมดสิทธิ์เหมือนกันนะ บอร์ดบริหารตั้งงบแค่แค่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์นะแหมบอกว่าต้องการอยากจะเสริมทัพบอกว่าต้องการอยากจะได้ศูนย์หน้าหมายเลขเก้า สองคนด้วย แต่ให้เงินมาแค่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์บอร์ดให้มา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์อย่างนี้ก็คงคงจะรู้นะครับว่าบอร์ดในที่นี้คือใคร ก็คือตระกูลเกรเซอร์นั่นแหละ โอ้โห เหนียวจริงๆครับ คือรู้อยู่ว่างบประมาณมีจำกัดนะ แต่ว่า ต้องการอยากจะลดช่องว่าง ต้องการที่อยากจะท้าชิงแชมป์เนี่ย และให้เงินมาแค่นี้ เพราะฉะนั้นแมนยูก็อย่างเดียวครับ คือต้องหวังครับ หวังจากเจ้าของสโมสรใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านท่านชีค หรือไม่ก็เซอร์จิม ก็คงจะให้เงินงบประมาณในการช้อปปิ้งกับทางด้านเอริกเทนฮากมากกว่าตระกูลเกเซอร์อย่างไม่ต้องสงสัยครับ ทางด้านเดอะซันนี่ก็ได้ออกมาคาดการณ์นักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้านะครับ ภายใต้ท่านชีคครับ เพราะว่าท่านชีคนี่เตรียมไว้แล้วนะครับ ไปดึงเอ็มบัปเป้ เตรียมเงินงบประมาณไว้แล้วด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน โถ่เอ้ย ห้าสิบห้า ล้าน เกเซอร์ไม่ให้ใช่ไหม ซื้อศูนย์หน้า ท่านชีคบอกเอาไปเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านครับ เอาไปดูแผนการเล่นของแมนยูนะครับ เวลาที่สามารถดึงเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมได้ ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านคอสตาครับกองหลัง สี่ คน ลุคชอ มาร์ติเนส คิมมินแจครับ แล้วก็ดาโล กองกลางครับ เมสันเมาส์ คาซิมิโร่ แล้วก็บรูโน่นะครับ ด้านหน้าเป็นมาคัส แรดฟอร์ด เจดันซานโช อ่า ซานโชอยู่นะเนี่ย แล้วก็เป็นเอ็มบัปเป้ครับ แผนที่สองครับ ดาวิดเดเคอาร์นะครับ เป็นผู้รักษาประตู กองหลังมีชอนะครับ มาร์ติเนส วาราน อารอนแรนบิสซาก้า ตรงกลางมีเมสันเมาส์ คาซิมิโร่ แล้วก็บรูโน่ครับ ด้านหน้าให้เอ็มบัปเป้มายืนฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ดันมาคัส แรดฟอร์ดเนี่ยไปเล่นเป็นหน้าเป้าครับ ด้านขวาเป็นแอนโทนี เอ็มบัปเป้นี่ตอนที่อยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงเขาก็เล่นด้านข้างนะครับ ฝั่งซ้ายอย่างนี้เนี่ยแหละครับ และแผนที่สามครับ เล่นหน้าคู่ไปเลยครับ เอ็มบัปเป้กับมาคัส แรดฟอร์ด โอ้โห รับประกันครับว่าไม่มีกองหลังคนไหนไล่ทันแน่ๆครับ ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านพิกฟอร์ดนะของเอเวอร์ตันนะครับ กองหลังมีมาร์ติเนส วาราน แล้วก็คิมมินแจนะครับ ลุคชอดันขึ้นมานะครับ เป็นฟูลแบ็กดาโลเช่นเดียวกันนะครับ ตรงกลางครับมีคาเซมิโร่ คริสเตียน เอริกเซน แล้วก็บรูโน่ หน้าเป้าเป็นเอ็มบัปเป้กับทางด้านมาคัส แรดฟอร์ดครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ